สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ ในวิชา ทัศนศิลป์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ สนุกกับงานปั้นนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ การปั้นลอยตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาปั้นรูปผลไม้กันนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับส 1.1 สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดส 1.1 ป 3/5 นะครับ มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ สร้างสรรค์งานปั้นนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่ 1 นักเรียนบอกวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนในการปั้นลอยตัวรูปผลไม้ได้นะครับ ข้อที่2นะครับ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์งานปั้นลอยตัวรูปผลไม้ได้นะครับ การปั้นลอยตัวนะครับ เป็นการปั้นที่สนุกมากครับ เพราะเราปั้นทุกสิ่งที่มองเห็นและก็สัมผัสได้รอบด้านนั่นเองนะครับ การปั้นลอยตัวครับมี2แบบก็คือแบบมีโครงและก็ไม่มีโครงนะครับ การปั้นนะครับมี3ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือการปั้นนูนต่ำ แล้วก็การปั้นนูนสูง การปั้นลอยตัวนะครับสำหรับการปั้นนูนต่ำและนูนสูงนั้นนักเรียนก็ได้ปฏิบัติ ได้เรียนไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นการปั้นลอยตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การปั้นลอยตัวนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะปั้นเป็นรูปต่างๆได้นะครับ รูปปั้นที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือรูปผลไม้ใช่ไหมครับ นักเรียนเคยปั้นรูปผลไม้หรือไม่ครับ หลายคนก็เคยปั้นนะครับ ในการปั้นรูปผลไม้นะครับ เราใช้วัสดุอะไรในการปั้นครับ ถูกต้องนะครับ ดินเหนียวหรือว่าดินน้ำมันนะครับ ในการปั้นรูปผลไม้นะครับ ก็คือการปั้นดินเหนียวหรือว่าดินน้ำมันนะครับ เป็นก้อนกลมๆนะครับ แล้วก็ใช้มือจัดแต่งรูปทรงให้เป็นผลไม้ต่างๆ ตามที่ร่างบนกระดาษหรือว่าตามที่เราคิดไว้ เสร็จแล้วก็นำมาจัดวางบนกระดาษรองปั้น แล้วก็ตกแต่งผิวของงานปั้นให้ดูสวยงามนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการปั้นแบบลอยตัวกันนะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือออกแบบภาพที่ต้องการปั้นนะครับ แล้วก็ร่างภาพที่คิดออกแบบไว้บนกระดาษก่อนนะครับ โดยกำหนดขนาดของภาพที่ร่างนะครับ ให้มีความเหมาะสมกับชิ้นงานที่เราต้องการนะครับ 2นะครับนำลวดหรือว่าไม้นะครับ สร้างเป็นโครงสร้างของรูปทรงที่ต้องการปั้น โดยการยึดโครงสร้างเข้ากับฐานเพื่อความแข็งแรงของรูปที่ปั้นนั่นเองนะครับ 3นะครับพอกดินเหนียวหรือว่าดินน้ำมันครับเข้ากับโครงสร้างที่ต้องการปั้น แต่งดินให้ได้รูปทรงตามต้องการนะครับ 4นะครับตรวจสอบความสมบูรณ์ของชิ้นงาน ถ้าพบความบกพร่องก็ต้องรีบปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์นะครับ การปั้นรูปผลไม้นะครับ จัดอยู่ในงานปั้นประเภทลอยตัวนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับได้สร้างสรรค์ผลงานรูปปั้นของตัวเองแล้วครับ นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรครับ นักเรียนก็มีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับกับผลงานของตัวเองใช่ไหมครับ การปั้นลอยตัวนะครับมีลักษณะเด่นชัดก็คือมองเห็นและก็สัมผัสได้รอบด้านนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของการปั้นลอยตัวนะครับ ในการปั้นลอยตัวนะครับ เป็นการปั้นที่สนุกมากนะครับนักเรียน เพราะเราได้ปั้นทุกสิ่งที่มองเห็นและก็สัมผัสได้รอบด้านนั่นเองนะครับ ในการปั้นลอยตัวนะครับก็มี 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบที่1นะครับ แบบมีโครงนะครับ เช่น ใช้ลวดนะครับเป็นโครงแล้วก็พันด้วยเศษผ้า เพื่อเป็นตัวยึดเกาะดิน เหมาะสำหรับการปั้นรูปลอยตัวที่มีความสูงนะครับ เช่น เป็นรูปคนนะครับ หรือว่าสัตว์ที่มีแขนขายื่นออกมานะครับ ก็จะใช้โครงเหล็กนะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบไม่มีโครงนะครับ เช่น การปั้นรูปต่างๆ ทั่วไปที่ไม่ใช้สิ่งใดที่เป็นโครงภายใน ก็คือไม่ใช้เหล็ก ไม่ใช้ลวดนะครับ ก็จะปั้นขึ้นมาเป็นรูปร่างได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการปั้นรูปผลไม้ชนิดต่างๆนะครับ นักเรียน อันนี้ก็จะเป็นการปั้นแบบไม่มีโครงนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ ปั้นรูปผลไม้แบบลอยตัวนะครับ แบบไม่มีโครงนะครับ เหมือนภาพเมื่อสักครู่ที่ครูให้นักเรียนดูนะครับ เป็นผลไม้ชนิดต่างๆนะครับ ที่นักเรียนชื่นชอบนะครับ และนักเรียนก็ถ่ายส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มส่งงานนะครับ สรุปนะครับ การปั้นรูปผลไม้นะครับ ก็คือการปั้นดินเหนียวหรือว่าดินน้ำมันครับ เป็นก้อนกลมแล้วก็ใช้มือจัดตกแต่งรูปทรง ให้เป็นผลไม้ต่างๆ ตามที่ร่างไว้บนกระดาษหรือว่าตามที่นักเรียนคิดไว้นะครับ นักเรียนครับช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ รวมทั้งสถานการณ์โควิดช่วงนี้ ก็ยังมีระบาดอยู่นะครับ นักเรียนอย่าประมาทกาดอย่าตกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ